สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่โรงพยาบาลมะเร็งจังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้ทางบริษัทได้มาร่วมทำกิจกรรมกับเจ้าหน้าที่ที่นี่ มีกิจกรรมอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
ทางบริษัทเซ็นทรัลจำกัด นำทีมโดยคุณวงศกรแสงนิล และคณะผู้บริหาร ได้นำสิ่งของร่วมบริจาค ได้แก่ อาหารและผลไม้จำนวน สี่ร้อย ชุด มอบให้กับผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย รวมถึงเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลมะเร็งจังหวัดลพบุรีค่ะโดยในส่วนของหอพักผู้ป่วย ทางคณะผู้บริหารได้มีโอกาสเข้าเยี่ยม พูดคุย รวมถึงได้มอบเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ป่วยต่อไป
อยากจะเป็นกำลังใจให้ เพราะคนเป็นโรคนี้เหนื่อยครับเหนื่อยหายไวๆครับผมหายไว